เปิดมาวับไปเห็นเลยเนาะพี่น้อง นั่งกินเลย เด้อพี่น้องมาเด้อ บ่จะเปิดกล้องปรับมาเห็นโหลด
เห็นอยู่บ่จ้ะ
อ้าวทำไม
อยากชม
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กับผักขะแยงแห้ง
ตำหมากงิ้วเนาะพี่น้อง
ซีมะบ่ไม่ได้ว่าบ่ดีนะ
ใส่หมดแดงเนาะ
สิเบิดอยู่บ่
เพลงคิดมาค่ะ
มาเบิกกับหันเบิก
เราจะปิดแล้วบ่
เอาเครื่องไหม
กินกับผักแยง
ส้มผักอะไร
หอนยามมันเลยเนาะ
อืม กินแต่น้อยมันเด่นของเขา อืม อยากชมมันดีกว่ามันก็ตักกินตักกิน อยากแต่หวานนะ
ใส่มือแล้วมันจังแซ่บ
อืม เอาที่สบายใจ ผักกันยังห้าว
กินไปน้ำว่าพื้นไปน้ำน้ำลายกระเด็นใส่น้ำจังแซ่บ
อืมยามัน
กระล่นกระล่นเข้ากันเลย
ยามัน
สามรสชาติบ่สามคน
อืม
อืม
พอดีว่างพี่น้อง
คือจะกินหมกหน่อไม้เนี่ยก็มีเนาะ
ว่างตอนเที่ยง
หมกหน่อไม้เสื้อผักขะยะอันนี้ผักขะแยงห้าว
ผักกระแยงคอยหวานแตกบ่เลย
อืม
ฉะนั้นว่าว่าขี้คร้านเนาะ
อืม
มีเบิดที่สั่งในสวนก็ได้
อืม อืม
จักว่าบ่ได้
เฮ้ยปลูกผักหาปลูกกินอยู่ <laughs> แนวอื่นเราเห็ดบ่ได้น้ำหมูว่าบ่มีผู้พาเห็ด
อืม
อยากปลูกมันกับบ่มีผู้พาปลูก
อืม
ว่าว่าขี้คร้านเครื่องปลูกเต็มสวน
อืม
เครื่องปลูกค่ะมี เรื่องปลูกมาดู ปลูกผักปลูกหยังค่ะ
เฮ็ดสวนนี่มันยากเนาะ
อืม ก็บ่ยากหรอก
เฮาก็จะเพิ่งไปได้สิแล้ว
เพราะว่าปลูกอันนั้นมันเป็นชวนเก่าเลยก็มันนี่ค่ะ ปลูกเยอะแล้ว คือน้าอีกอะ คือยายแล้ว นั่นเลยตั้งพริก ชวนมาเติมพริกอยู่นานนะ
ได้เฮานี่คร้านโหดเลย
น่ะ
มันย่างตามคูมันนี่นะยันหากน้ำล่ม
อืม
อืม
แล้วก็ขี้คร้านแล้วนะ
อืม
ในอาเลิกเอาออกเอาไม่ออกเอาบ่คือเห็นออกอยู่ เป็นอะไร
ผู้เจ้ามันเอามือ
อ๋อ
อืมเขามาทราบบ่
คอยยืมเขา
เออยืมเขา
เขาว่าไปซื้อก็พันปลาย
อืม
1,200
อันแนวเซอร์มันหั้นได้อัน น้ำหั้นได้
มันจะแนวแพงเนาะ
อืม แพงเนาะ
ยากบ่มีเป็นของตัวเอง
เราก็ แม่นได้ลงทุนเนาะคือแพงเนาะ
ก็โตตัวเองแหละ
เห็นตัวอองเสือลังของเขาเนาะ
เฮ็ด ของเขา
ของโต
ยืมเอา
เขาก็เยอะเซอร์ซีดเนาะบัดนี้ เขาเยอะซีดแล้วเขาก็
มันยากมันยาก
อืม
คันบ่มีเป็นของตัวเองหยังก็ได้
อืมแพงเนาะอันกระตุกผายหลังกะ
อื้อ
อืม
ยังบ่ได้ใส่น้ำก็หนักสิตายแล้วนะคะ
พัน <laughs>
ที่ บ่เคยลองแบบค่ะ
อืม
เฮาสิอันเพื่อที่เบิดทางหนึ่งค่ะจะล่มยอด
อืม อืม เป็นยูโร <laughs>
ใครแต่อ้วนแน่ <laughs> คำจอยเลยละมึงเอ้ย <laughs> หัวปักลงมา
อืม <laughs>
เอ้า
อืม
สีดมือตะบิดยังบ่ลึงได้สาโอ้ย กูถึงกูถูกกูยากแท้
อืม อืม
แล้วพาจะปลูก
คือเขาก็แหยงลงไป
ข้อยปลูกข้อยอยากเฮ็ดให้มันแล้วแหละฝนตกแล้วข้อยสิไปปลูกอยู่พุ่นอีก
เออ
มันจัง
แม่ปลูกอยู่นี่
อันคันว่าได้รดน้ำก็รดอยู่นาตัวเองใครแน่วะมันใกล้
อืม
อืม
อยู่พุ่นผัดเที่ยวรถ
อืม
อีกยากลำบาก
นั่นแหละ
คันว่าไปเฮ็ดอยู่พุ่นให้พ่อกับแม่เบิ่งให้ก็สิใช้
อืม
เบิดก็มีอาชีพอยู่แต่กับสวน
อืมนี่แหละอาชีพ
เอาสิสาวหายเขานา
อืม
อันยาชาวสวนแล้วก็เป็นชาวนาเนาะ
อืม
แล้วนาแล้วก็แล่นไปสวนอีก
อืม
คันถามว่ารวยบ่ว่า
ก็ได้ใช้ได้จ่าย
อืม
ว่าเราก็อยากไปไทยตัวเองค่ะ
อืม
บ่มีเงินใช้อะไรอยากไปไทย
ข้อยจะไปคือกันแล้วค่ะ
ไป
โอ้ยมีผัวลูกข่อยข่อยไปแต่เฮิง
อืม
จะเฮ็ดงานเพียง
ข่อยบ่อยู่แบบนี้ซ้ำ
ไปแล้วก็ห้างหมดเลย จ้างเขาเอาเพิ่ม
ข่อยพาทำนาลูกข่อยใหญ่ก่อนนี่ <laughs> ลูกใหญ่เมื่อใดเราคือสิไปเมื่อนั้น
อืม จ้างให้เขาเอาเพิ่ม
ข้อยบ่มีผู้อยู่นำเขาอะ มันยาก
อันนี้ค่ะก็ยากกันแต่ว่าแต่ถ้าลูกใหญ่เมื่อใดแหละ
เก็บอ่อนๆแอดๆอยู่
อืมนั่นแหละเขาก็เพิ่นพออยู่ดีเจ็บมาแอดเยอะไปอยู่อันนี้ก็คือกันขึ้นอยู่ต้องเจ็บต้องใจคือจะไปไทย คือจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟอีก อืมโม่นไปตอนเป็นเด็กเสิร์ฟนะได้ติ๊บโม่น
ได้ติปเลยนั่น
อืม ไปเป็นเด็กเสิร์ฟปี2016
เจ้ากับข่อยน่ะไปปีเดียวกัน
อืม แม่นบ่
2016
2016ก็ไปค่ะ2017ค่อยก็มาแล้วค่อยก็เข้าโรงงานกล้องเท่าเดียวนี้
เออ
ไม่ได้ไปเลย
เจ้ากับข่อยเขาทำงานกล้องปีเดียวกันน่ะ
อืมหมดชมก็ 2000อะไร
2017
เนี่ยก่อนก็2017ลงก็2017เนาะลง
ข่อยก็มาจากไทย2017ข่อยก็มาเข้างานกล้องข่อยเข้าเดือนห้า
อืม เอาละ อืม
เดือนห้านั่นแหละ
ประมาณเดือน10
อืมไงวะเฮาก็
อืม กูเจ้าเขาก่อน
อืม
ข่อยเข้าเดือนห้าข่อยมานำหลังค่ะ
เจ้าได้เข้าก่อนหาอีก
เออข่อยแล้วเขาข่อยเข้าเดือนห้ากับเดือน10นั่น
อ่าเนี่ย
ห้า
แหละ
เฮาแบบ
จังหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
เออบ้าเนาะข่อยนะ
อุ้ย <laughs>
อืม
ຂ້ອຍເຂົ້າໂຮງງານກ້ອງມາ 5 ປີ
ຕອນເຈົ້າໄປໄທເຈົ້າເຮັດງານຫຍັງຈ້ະ?
ຂ້ອຍອັນນັ້ນໄດ໋ ຂ້ອຍເສີບ.
ເອີ ເງິນເດືອນເທົ່າໃດ?
ເດັກເສີບ.
ຂ້ອຍຂາຍຊູຊິ ຮະ?
ເງິນເດືອນເທົ່າໃດນະ?
ເງິນເດືອນ 8,500 ກິນຢູ່ນຳເຂົາ.
ເອີ ຄັກຢູ່.
ຄັກຫັ້ນແຫຼະ.
ຕອນນັ້ນກໍທ່ຽວຕໍ່ບັດຄືຊິບໍ່?
ທ່ຽວ.
ອີ່ມ.
ລຳບາກ.
ແຕ່ວ່າມັນຄັກ ແຕ່ວ່າເຮົາກິນນຳເພິ່ນ ຢູ່ນຳເພິ່ນນີ້ແຫຼະ. ເດືອນໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຂົ້າໃໝ່ໄດ້ 8,500 ນະ.
ຢູ່ເฮิງກໍຂຶ້ນອີກ.
ຂຶ້ນຫັ້ນແລ້ວ.
ຖືກບ່ອນໃຈດີກໍໃຈດີນະເວີຍ. ບໍ່ວ່າຢູ່ໃສຄືກັນ.
ຂາຍ ສອງຄົນຢູ່ໜ້າຮ້ານເປັນຄົນຂາຍ. ຄົນອື່ນນະຊິເສີບ ຢູ່ຄົວ ລ້າງຈານ ແລ້ວແຕ່ພະແນກ ພະແນກມັນ ແຕ່ອັນນີ້ພະແນກຂາຍ.
ພະແນກໃຜພະແນກມັນ.
ໂຕເດ້
ແຕ່ງນັ້ນເດັກເສີບ ເຂົາເສີບ ເຂົາມີເດັກຍົກ ຍົກມາແລ້ວກໍເສີບ.
ເງິນເດືອນເທົ່າໃດໂຕ?
ເງິນເດືອນ 5,000 ຕອນນັ້ນນະ ແຮງຖືກ ເງິນເດືອນ 5,000 ແຕ່ວ່າໄດ້ຕິບ ເອງໄດ້ຕິບທຸກມື້ເດ້. ແຕ່ວ່າຕິບນີ້ແບບມັນເປັນຕິບແຍກ ແບບລູກຄ້າໃຫ້ ແລ້ວກະໂຕະໃຜໂຕະມັນແບບນີ້ ຄືໂຊນ ມັນເປັນໂຊນ.
ຕິບມື ອັນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຕິບລວມບໍ?
ບໍ່ ຕິບອັນສ່ວນໂຕເລີຍ ອັນນັ້ນຕິບແຍກ ຕິບ
ເຄີຍເຮັດຢູ່ຕິບແບບນີ້.
ແລ້ວບັດນີ້ນະມັນເປັນໂຊນໄປເລີຍ ໂຊນໜຶ່ງມັນມີຫ້າຫົກໂຕະ ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາຊິຢູ່ແຖວນີ້ ມື້ອື່ນເຮົາກໍຊິຫຍັບລົງ ຫຍັບລົງແບບນີ້ນະ. ແລ້ວກໍບັດນີ້ແຫຼະ ເວລາລູກຄ້າເຊັກບອກເຊັກບິນເຂົາໃຫ້ກໍຄືເຮົາໄດ້ ເຮົາເບິ່ງ ແມ່ນ
ເປັນໂຊນ ຮັບຜິດຊອບ.
ແມ່ນ ຂອງໃຜຂອງມັນ.
ກິນຢູ່ເອງບໍ່?
ບໍ່ນະ ກິນນຳ ຢູ່ນຳເຂົາ.
ສະບາຍເນາະ.
ມີແຕ່ເສຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟນຳເພິ່ນນະ ເດືອນໜຶ່ງ 200.
ບໍ່ໄດ້ເສຍເລີຍ.
ໂອ້ ພໍກິນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ຖ້າຄັນເວົ້າລວມທັງຕິບທັງຫຍັງກະເດືອນລະໝື່ນນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າເດືອນໜຶ່ງນີ້ໄດ້ຕິບນີ້ ບາງທີນີ້ສຸກເສົາອາທິດນີ້ ມື້ລະພັນ 1,800 1,900 ບາງທີກະ ແຕ່ວ່າຮ້ານອາຫານນັ້ນເປັນຮ້ານອາຫານໃຫຍ່ເດ້. ແບບນີ້ ຕອນເຢຍໝາກໍຍັງໄມ່ເຢຍໝານະ. ມັນມີຂ່າວ
ໂຄວິດ
ຂ່າວອັນ ບໍ່ແມ່ນໂຄວິດ ຊ່ວງນັ້ນນະ ແບບເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເຮັດບັດແຮງງານເດ້. ຊ່ວງໄປໃໝ່ໆຫັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດບັດແຮງງານດອກ ມີແຕ່ເຮັດບັດສະປອດລ້າໆ ແລ້ວກໍເຮັດບັດແຮງງານ ບັດນີ້ວ່າເຮົາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເງິນຫັ້ນນະ ແບບສົ່ງມາບ້ານແດ່ ຊ່ວງນັ້ນກະແບບພໍ່ກໍປ່ວຍ ແບບເຮົາໄດ້ເງິນດີຢູ່ ແຕ່ວ່າພໍ່ປ່ວຍ ແມ່ກະປ່ວຍ ຊ່ວງນັ້ນນະປ່ວຍພ້ອມກັນ.
ກໍບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງກໍມີແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວບັດນີ້ເອື້ອຍກໍເມືອບ້ານ ບັດນີ້ເອື້ອຍກໍກັບບ້ານເປັນໄຂ້ແຫຼະ ມີແຕ່ເຮົາບັດນີ້ ເຮົາຖືວ່າເຮົາເປັນຄົນ
ເສົາຫຼັກເລີຍ.
ເສົາຫຼັກ ເຮົາກະແບບໄມ່ໄດ້ເງິນນະ ແບບໄດ້ຢູ່ເງິນ ແຕ່ມັນກໍອອກເນາະເອີຍ ສົ່ງມາບ້ານນະ.
ນີ້ແຫຼະ ຜູ້ດຽວຫາ.
ແມ່ນ ເນີ້ຍ ເດືອນ ພໍ່ກໍເປັນ ແມ່ກໍເປັນ ກໍເປັນພ້ອມກັນນີ້ແຫຼະຕອນນັ້ນ. ແມ່
ຕອນນັ້ນພໍ່ກໍເສຍແລ້ວຕອນ
ເສຍແລ້ວດຽວນີ້ກໍ
ຊ່ວງຂ້ອຍໄປພໍ່ກໍເສຍ.
ປ່ວຍພ້ອມກັນເລີຍ.
ໂຕໄປໄດ້ຈັກປີ?
ເອງນີ້ປີໜຶ່ງເລີຍ.
ເທົ່າໃດເດ້?
ປີປາຍ.
ປີປາຍ ປີໜຶ່ງ.
ມີແຕ່ຜູ້ມີປະສົບການເນາະ.
ແຕ່ວ່າ
ມີແຕ່ຂ້ອຍຢາກໄປກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປ.
ໄປກໍບໍ່ຢາກມາຄືກັນ.
ທຳອິດນະ ອັນ ເອງຫາໄປຢືນ ທຳອິດນະ ໄປແລກໆ ຢູ່ຮ້ານອາຫານ ເຮັດຢູ່ອັນຫ້າງ ເດືອນໜຶ່ງນະ 9,000 ເດືອນແລກ ອັນຢູ່ຕໍ່ໄປແລ້ວຊິໃຫ້ເດືອນລະໝື່ນ ຕົວເອງຫັ້ນຢູ່ໄດ້ເດືອນດຽວ ເພາະວ່າອັນຢູ່ຮ້ານນັ້ນລະມັນເປັນແບບວ່າ
ຕຳຫຼວດຫຍັງຫຼາຍບໍ່?
ກໍຢູ່ຫ້າງເຮີ ມັນກໍມີຕຳຫຼວດນະ ແລ້ວມານີ້ນະ ເອງແບບວ່າເອງໄປເມີແລ້ວເອງມີຮູ້ຈັກພາສາໄທຫັ້ນນະເຮີ້ຍ ແລ້ວບັດນີ້ທາງຮ້ານເຂົານີ້ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເຂົາຊິຮັບແຕ່ຄົນເປັນເດ້ ຄົນເປັນພາສາໄທນະ ແລ້ວບັດນີ້ອັນເຂົາຮັບ ສາເຫດທີ່ເຂົາຮັບກໍຄືແບບເອື້ອຍເອງຢູ່ໃນນັ້ນເມື່ອກ່ອນນະ ເອື້ອຍເອງຍັງບໍ່ໄດ້ມາບ້ານ ຕອນເອງໄປໃໝ່ໆ.
ເປັນນີ້ຄືເວົ້າໄດ້ ຫຼືວ່າຕ້ອງຂຽນໄດ້?
ຂຽນໄດ້ ເວົ້າໄດ້.
ອໍ ຂຽນໄດ້ ເຮົາກໍຂຽນບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ໄປໃໝ່ໆເລີຍເອງແລ້ວມັນກົດດັນ ເອງກົດດັນແລ້ວເອງກໍບອກເອື້ອຍເອງວ່າ ຊິລາອອກ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນກົດດັນແບບ ອັນແບບວ່າຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຮຽນໜັງສືແລ້ວຫັ້ນນະ ຄືເຮົາຮຽນຈົບແລ້ວເຮົາໄປໄທ ເຮົາກໍ ເວົ້າງ່າຍເຮົາກໍເມື່ອຍແຫຼະ ຮຽນໜັງສືນະ ບັດໄປພຸ້ນວ່າເຂົາເຮນອີກ ຮຽນພາສາໄທ ຮຽນນັ້ນຮຽນນີ້ນະ ແຕ່ເຮົາພັດສະໝອງແບບມັນຍັງເຈັບໂບຢູ່ <laughs> ໄປແລ້ວເພິ່ນ ເຮົາອີກຢ່າງມັນເປັນພາສາແບບເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ ເຮົາຂຽນກໍມີເປັນພາສາໄທ.
ຮຽນບ້ານເຂົາຮຽນໄດ້ເງິນບໍ່ຊະ? ເຂົາໃຫ້ບໍ່ເງິນເດືອນ?
ບໍ່ ຮຽນແບບວ່າ ຄືອັນກາງຄືນມານີ້ເລີກງານແລ້ວເອົາປຶ້ມອັນເມນູນະ ມືຮຽນ ມືຂຽນ ຂຽນເປັນພາສາໄທ ອ່ານເປັນພາສາໄທ.
ສະເພາະເມນູໃນຮ້ານ.
ໄມ່ ອັນພວກເຮັດກິນຫັ້ນກໍເປັນຄົນໄທແມ່ນບໍ່? ຈັ່ງວ່າອ່ານພາສາລາວບໍ່ອອກ.
ພາສາໄທ.
ໂອ້ຍ
ແຕ່ວ່າ
ມັນກໍຍາກດອກເນາະ.
ຄົນລາວກໍມີ ເອື້ອຍເອງຢູ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຂົາຢາກໃຫ້ເປັນພາສາໄທ ໃຫ້ຂຽນເປັນ ໃຫ້ເວົ້າຄ່ອງ ແລ້ວເອງກໍໄປແບບ ຍັງເວົ້າບໍ່ເປັນ ເວົ້າຈ້າ ເວົ້າຄ່າກໍມີເປັນ ເວົ້າແນວໃດກໍມັນຍັງລີ້ນເຮົາ ມັນຍັງບໍ່ໂອເຄຫັ້ນນະ.
ອາຍຊ້ຳໄປແຕ່ໄປ
ເຂີນໆ ອາຍໆ ແບບ
ເຮົາບໍ່ກ້າເວົ້າຄຳໄທຫັ້ນ ບໍ່ກ້າໃດ ມັນອາຍໆ ເຂີນໆ ໄດ້ບໍ່ຮູ້ ເຮົາຊິວ່າຈ້າຄ່າ ໂອ້ຍ ມັນເຫິງໄປເຫິງໄປເອີຍ.
ເວົ້າໄດ້ແລ້ວ ຄື
ເວົ້າໄດ້ທຸກຄຳ ບາດນີ້ເວົ້າແລ້ວ.
ມາບ້ານເຮົາກໍຍັງເວົ້າເນາະ.
ຄືເອງຫາບໍ່ມັກແບບເອງກົດດັນເກີນໄປ ແລ້ວເອງຈື່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວນະ ຄັນເອງກົດດັນເອງອະ ຄັນແບບປ່ອຍໃຫ້ເອງທຳມະຊາດຂອງເອງແຫຼະ ທັງທີ່ເຮົານະເປັນຄົນແບບພະຍາຍາມຢູ່ ແຕ່ວ່າພະຍາຍາມຊ້ານະ. ລ່າສຸດເອງກໍເປັນໄດ້ບາດແລ້ວ ມັນໄປຢູ່ຮ້ານໃໝ່ ແລ້ວແບບວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ເຄັ່ງຄັດ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ຕາມໃຈເຮົາທຸກຢ່າງ ແບບມັນເປັນກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນກໍໄດ້ ເພາະມັນມີຄົນຮັບອໍເດີເດ້. ແຕ່ອັນນີ້ຮ້ານອັນນີ້ນະ ມັນເປັນແບບຮ້ານຫຼູຫັ້ນແຫຼະ ຮ້ານຢູ່ຫ້າງເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍລູກຄ້າຂຽນເອງເນາະ ອາຫານກະ
ບໍ່ນະ
ຂຽນໄດ້ບໍ່?
ເຂົາໃຫ້ເປັນໝົດ ເດັກເສີບໃນຮ້ານນະ.
ສົມມຸດວ່າເຂົາອ່ານວ່າ ເອົາຕົວນີ້ນະ ສົມມຸດເຂົາຊີ້ໃຫ້ ເຮົາກໍຈົດ ຈົດ ຈົດ ເຂົາຊີ້ໃຫ້ ເຮົາກໍຈົດ ຈົດ.
ແລະຊາອັນເອງໄປເຮັດແຕ່ລະຮ້ານຫັ້ນ ມີແຕ່ລູກຄ້າຂຽນເອງ.
ຢ້ານເປັນນຳບາງຮ້ານ.
ເປັນບາງຮ້ານ ຄືຮ້ານຊູຊິຫາ ງ່າຍໜຶ່ງ. ມື້ນັ້ນເອງ ແບບວ່າເສີບນະ ຄົນເສີບມັນກໍຕ່າງຫາກ
อืม
ຄົນຢືນໜ້າຮ້ານກໍຕ່າງຫາກຄືກັນ
อืม
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນະຂາຍ
อืม
ຂາຍຄືເຂົາຈະມາຄີບ ເອົາຊິ້ນນີ້ຊິ້ນນີ້ນີ້ ເຮົາກໍມີ ໜ້າທີ່ຄີບ ຄີບຕ້ອງຄີບໃຫ້ມັນງາມ ແ
อืม อืม
ຕ່ຄີບມັນໄວ ເພາະວ່າຄິວຍາວ ແລ້ວກໍມາຄິດເງິນບັດນີ້
ບໍ່ຄິດເງິນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນ ເດ້ຢູ່ພຸ້ນ
ເຮົາຄິດ ບໍ່ເປັນດອກເຮົາ
ບໍ່ເປັນໄດ້ໄປ ໃໝ່ໆນະດຽວນີ້ນະ
ຈັກໄປສັ່ງ ສະຕອກສະຕາງອີຫຍັງອີກ
แม่น
ເຂົາສອນທຳອິດເຮົາກໍລືມ ໂອ້ຍເຮົາເຮັດ ຄູ່ມື້ມັນໄວໂພດສະໝອງອະ
ມັນຄືອີ ຫຍັງວະ
ບໍ່ໄປທຳອິດນະບໍ່
ຈັກບາດອອກມາແລ້ວສະໝອງຄ່ະ
ເອີ
ເວລາອັນເຮົາ พูดเขาเอา7
อืม
บาท7อันสิ้นละ7 บาทจังซี้นะ มีซะ 10 สิ้นนี่
จน
อืม
เฮาคิดเงินไว้อันเขาป้อนเงินปั๊บเฮาคิดปั๊บเลย
พอดี 70
อืม
จักบาทแล้วเดี๋ยวนี้
อืมไม่ยื้อแล้วมาหลายปีแล้ว
ເອົາ 70 70 ເລີຍ
มันหลาย แบบเฮาเคยเฮ็ดแหละมันสิจักเฮาอยู่ในหน้าอันแบบโอ๊ยมื้อหนึ่งเฮาคีบจนว่าเนาะ
อืม
ເຄີຍ ອັນນັ້ນຢູ່ບໍ່ເຄີຍພາດຢູ່ບໍ່
แม่น
บ่เคยพลาดนะ
ຢ້ານວ່າເຄີຍພາດແລ້ວກໍມັດຄ້ຳແອວໃສ່ເຈົ້າ
มันมีเครื่องเด้มันมีเครื่องคิดต่างหาก
อืม
โอ๊ยเห็นบ่ในเซเว่นน่ะ
อืมแล้วก็เองสิเล่า
ແບບ ເຮົາໄປຄລິກ ติ๊ง ແມ່ນບໍ່
เออสิโตเล่าแล้วก็เองสิเล่าทีหลัง
แต่เฮาก็คิดไปนำพร้อมว่ามันถูกนะ แต่ว่าเงินน่ะก็บ่เคยหายส่วนหลายเงินเกินจักมาแต่ไสแปลกแต่ว่ามันมีเงินเกินเข้าไปหั้นแหละ
อืม อืม
ตอนแลงมาสิเช็กเงินทุกมื้อแต่ว่าเงินต้องเกิน10 บาท20 บาทอ้าวมันมาแต่ไส
อืม
หลงบ่ว่า โอ๊ยคันเงินเสียเขาก็หักเงินเจ้าแล้ว
ก่อน
อืมใช่แต่มันเกินเขาม่วนเจยอ่ะ
อืม
จักมันเกินมาแต่ไสแล้วเราก็บ่รู้คือว่าเรากดพลาดหยังมันก็บ่แต่ว่าเงินมันต้องครบอยู่แล้วเราทอนให้ลูกค้า
อืม อืมแม่น
มันออกมาเป็นนั่นเนาะ
อืม
ก็เลยว่าหมุนกันแบบบางทีก็เราลงแล้วเราใส่พอดีมันแบบว่า10 บาทจั่งซี้นะบางทีเขาเอาสองชิ้นชิ้นละ3 บาท7 บาทจั่งซี้5 บาทจั่งซี้
อืม
แบบเงิน20 บาทเราสิบ่พอดีแบบบ่ทอนเราไปป้อนแวบเข้าไปในเครื่องเลยหั้นนะ
อืม
อืม
แล้วเราบ่ได้คิดเงิน
อืม
มันก็เลยเบินนำตัวนั้นแหละ
ของนี่เนาะ หลังจากที่เองเฮ็ดแล้วนี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเองอะ เองย้ายงานบัดนี้ย้ายไปอยู่งานบ้านเองอะ ไปอยู่งานบ้านก็ แต่ว่า สิว่าแนวใดวะ งานบ้านอันนั้นหั้น แบบมันแบบผัวเมียเขาเจ้าหั้นแบบบ่ค่อยถูกกันหั้นนะเฮ้ย
อืม
เองไปอยู่เองก็บ่ม่วนเนาะแบบว่าครอบครัวเขาบ่อุดมสมบูรณ์แบบบ่อบอุ่นบ่แม่นบ่อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แต่ว่าบ่อบอุ่น
อืม
แบบผัวเมียก็แบบแยกกันนอนได้อยู่พู้นน่ะ
อืม
แบบคันเฒ่าแล้วคือแยกกันนอนหั้นนะ เองว่ามันเป็นหยังมันคือต้องแยกกันนอนหั้นนะ
แยกกันนอนแล้วก็ โดนๆไปมันก็เป็นลางแล้วก็ปะกันบัดนี้
แต่บัดนี้น่ะ
ป้าบอก
บ่บ่ได้ปะ
ແມ່ນລາວຫຼິ້ນບໍ່?
ຜົວລະຫາຄົນຫຼິ້ນ.
ເວົ້າພື້ນບໍ່ດີຢູ່ບໍ່? ກໍບໍ່ດີ
ນະ ບໍ່ດີບໍ່?
ບໍ່ດີແລ້ວເວົ້າ.
ບໍ່ດີ ແລ້ວບັດນີ້ນະ ກໍຊິເລົ່າເນາະ ເວົ້າພື້ນລາວກັບຄົນຫຼິ້ນຫັ້ນນະ ແມ່ກໍແບບເຮົາກໍເປັນລູກນ້ອງເນາະ ເວລາແບບ ເວລາເຮົາລ້າງຈົງລ້າງຈານນະເຮີ້ຍ ຫຼັງຈາກເພິ່ນກິນແລ້ວປຶບ ເຮົາຫາດູແລເພິ່ນ ແລ້ວກໍບັດນີ້ກິນແລ້ວ ແລ້ວຄືເຮົາຈະເອົາໄປລ້າງຢູ່ຄົວເລີຍ ແລ້ວລາວກໍນຳເຂົ້າໄປ ແຕ່ຖາມວ່າລາວນຳເຂົ້າໄປເນີ້ຍ ຄືນຳເຂົ້າໄປລ້າງມື ແຕ່ລ້າງມືແລ້ວປຶບ ຄືເປັນຫຍັງຕ້ອງແບບ ອັນສູນເຮົານະ ແບບເປັນຫຍັງຕ້ອງແບບ ແບບມືສູນກົ້ນເຮົາໄປຊະ ເຮົາເພິ່ນແບບລ້າງຈານຢູ່ ເພິ່ນອາຍອອກ ແບບອາຍແບບບໍ່ໄກຫັ້ນນະເຮີ້ຍ ອາຍແບບໃກ້ໆຫັ້ນນະ.
ມີຕະຫຼອດບໍ່ແບບນີ້?
ທຸກມື້ເລີຍ ແລ້ວເອງກໍມາຄິດ ບັດນີ້ເອງມາຄິດ ຫຼັງຈາກນັ້ນເອງກໍມາຄິດ ຄິດວ່າມັນເປັນແນວໃດແນ່ວະ ລາວຄິດຫຍັງເດ ແບບມາ ຄືມາສູນທຸກມື້ນະ ບາງທີກໍເອງນະລອງເບິ່ງ
ເຮົາເປັນເດັກນ້ອຍເນາະ.
ຫຼັງຈາກເອງເອົາຈານເຂົ້າໄປແລ້ວ ລາວຊິເຂົ້າໄປລ້າງມື ເອງກະອາຍອອກມາໂລດ ເຮົາຮູ້ເດ້ເພິ່ນລ້າງແລ້ວເພິ່ນຕ້ອງມາສູນເຮົາ ເຮົາກໍເປັນເດັກນ້ອຍ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຜ່ານປະສົບການອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍຊິບໍ່ ເຮົາບໍ່ອັນນັ້ນ ເຮົາຢ້ານຊ້ຳນະ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ອັນລະເມຍເພິ່ນເດ້ຊະ?
ເມຍເພິ່ນນະຄືນອນຢູ່ເທິງພຸ້ນ ກໍຄືໄມ່ອອກມາແຕ່ຫ້ອງເລີຍ ເພາະວ່າຊ່ວງເອງໄປໃໝ່ໆຫາ ເມຍລາວຫາຜ່າຕັດຫົວເຂົ່າ. ແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ສາມາດແບບ ຍັງບໍ່ທັນສາມາດຍ່າງໄດ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ເພິ່ນກໍ ຄືເມຍເພິ່ນຫາກໍມີຜູ້ດູແລອີກຄົນໜຶ່ງ ເປັນຄົນໄທຄົນນັ້ນນະ. ນະ ແລ້ວມານີ້ມີມື້ໜຶ່ງ ແຕ່ອັນເອງຫາໄປຊື້ເຂົ້າຕົ້ມ ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມໃຫ້ເພິ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າຕອນເຊົ້າເພິ່ນມັກກິນໂຈກ ຕອນແລງກໍກິນໂຈກ ບາງມື້ເພິ່ນກໍອອກໄປກິນເຂົ້ານອກ ເພິ່ນກໍຊວນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍອອກໄປດອກອັນນີ້ຫະ. ແລ້ວບາດນີ້ແຫຼະມີຜູ້ໜຶ່ງຫາ ລາວນະເລົ່າໃຫ້ເອງຟັງ ລາວລະຖາມ ລາວກໍຄິດທຳອິດນະ ລາວນະຄິດວ່າເອງຫາເປັນເດັກລາວ ເພາະວ່າຄົນນັ້ນນະເຂົາຮູ້ຢູ່ແລ້ວລາວເປັນຫຍັງເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ.
ຄົນນີ້ເປັນແບບໃດແບບໃດເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວເຂົາກໍຖາມວ່າ ໄອ້ໜູວ່າ ເປັນຍັງໄງບ້າງຢູ່ບ້ານເຂົາ ອັນເອງກໍເລີຍແບບວ່າ ໄມ່ຄ່ອຍສະບາຍໃຈເທົ່າໄຫຼ່ແມ່ວ່າ ເອງເລົ່າໃຫ້ລາວຟັງ ໄມ່ຄ່ອຍສະບາຍໃຈເທົ່າໄຫຼ່ວ່າ ອັນ ໄມ່ຮູ້ວ່າເຂົາເປັນອະໄລ ເຂົາຄິດອະໄລກັບໜູ ວ່າຊັ້ນນະ. ເພາະວ່າອັນແບບ ຄືເອງກໍເລົ່າໃຫ້ຟັງແລ້ວ ສູນເຮົານະ ສູນກົ້ນ ສູນຫຍັງເຮົານະ ແບບເຮົາກໍຮູ້ສຶກແລ້ວວ່າແບບມັນທ່າທາງແບບບໍ່ຄ່ອຍດີຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເໝົາລວມດອກເນາະ ເປັນບາງຄົນເນາະ ບາງຄົນກໍດີ ຄົນໄທຫະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິອັນນັ້ນດອກ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍເພິ່ນກໍເລົ່າໃຫ້ຟັງ ເລົ່າໃຫ້ຟັງ ກໍແບບເອງຕົກໃຈມາ ຫຼັງຈາກມານັ້ນແລ້ວກໍໄມ່ໄດ້ນອນໝົດຄືນເລີຍ.
ແພດຕີ້ບໍ່ບຸກເຂົ້າໄປຫາໂຕ?
ເອົ້າ ມີເທື່ອໜຶ່ງນະໄປເຄາະຫ້ອງ ແຕ່ກາງເວັນ ໄປເຄາະຫ້ອງ ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็ก ไอ้หนู ไอ้หนู ทำอะไรอยู่ นอนหรือยัง ยังค่ะ วะ ยังไม่ได้นอน ก็ทำนี่ทำนี่ ເປັນຫ່ວງ ກໍວ່າຊີ້ນະ ແລ້ວກໍໄປ ກໍມີຈີເພິ່ນໂຕດີ ຢ່າງບາງທີເພິ່ນເປັນຫ່ວງແທ້ກໍມີຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຄັກຕົງທີ່ວ່າແບບສູນເຮົານະ ສູນແບບສູນທຸກມື້ ທຸກມື້ ສູນຮ່າງກາຍເຮົາຫັ້ນນະ.
ເພິ່ນສູນເບິ່ງ ເພິ່ນຊິຄິດວ່າ ມັນຊິມີປະຕິກິລິຍາແບບໃດຫັ້ນນະ.
ຈັກ ຈັ່ງວ່າ
ຄັນສົມມຸດວ່າເຮົາຫຼິ້ນໄປຕາມ ເພິ່ນກໍຊິບຸກ.
ບຸກໄດ້ແລ້ວ ລາວເຖົ້າກະ
ແລະ
ໂອ້
ຄຳເຮົາລະບຸກໄດ້ ຄັນນອກຈາກເຮົາບຸກແລ້ວແຫຼະແມ່
ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນເອງລະຢ້ານ ຊ່ວງນັ້ນເອື້ອຍເອງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ ແລ້ວກໍໂທ ຢູ່ໄດ້ເດືອນໜຶ່ງ ຍັງຢູ່ໃຫ້ອົດເອົາ ແຕ່ກີ້ເອງຊິອອກໄດ້ ຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວກໍອົດເອົາ ອົດເອົາ ແລ້ວກໍອັນ ຕື່ນເຊົ້າມາຫັ້ນແລ້ວກໍເລົ່າໃຫ້ພີ່ນະຟັງ ພີ່ຜູ້ເຮັດງານນຳກັນນະ ລາວກໍວ່າ พี่หะไม่กล้าพูดให้หนูฟัง ว่าพี่ไม่กล้าพูด ว่า อันพี่นะคิดมาเมื่อก่อนว่าหนูอะเป็นเด็กเขา ເຮົາລະບໍ່ຮູ້ຈັກອີໂໜອີເໜ່ນະ ເຂົ້າໄປແບບໂດຍທີ່ແບບບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍຫັ້ນນະ ເຮົາບໍ່ຮູ້ປະຫວັດ.
ໃຜເປັນຄົນຝາກເງິນ ອັນຝາກງານໃຫ້ເຈົ້າ?
ກະແບບເຂົາແບບຢາກໄດ້ຄົນງານຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າເຮົາກໍຢາກອອກໃນນະແຕ່ນັ້ນຫັ້ນນະ ແບບເຮົາອະຄິດວ່າເຮົາ ກໍມັນບັງຄັບຈິດໃຈເຮົາ ແບບວ່າກົດດັນເຮົາ ແລ້ວກໍເລີຍເອງກໍອອກຈາກຮ້ານອາຫານນະ ກໍເລີຍໄປຢູ່ງານບ້ານດີກວ່າ ແບບງຽບໆ ແບບທຳງານບ້ານຫັ້ນນະ ຄິດແບບນັ້ນຊ່ວງນັ້ນນະ. ແຕ່ຊ່ວງນີ້ ຊ່ວງນີ້ຢ່າແລ້ວ ແບບຍອມແລ້ວ ງານບ້ານນີ້ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປ ຄືໄປໃນຮ້ານອາຫານ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍອອກ ອອກຈາກນັ້ນແລ້ວເພິ່ນກໍມາສົ່ງເອງ ສົ່ງຢູ່ບ່ອນເອື້ອຍເອງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍສົ່ງຫັ້ນ ແລ້ວກໍເອງກໍຕິດຕໍ່ງານໃໝ່ ເພາະວ່າເຮົາຢ້ານ ແບບຈາກເຮົາໄດ້ຍິນຂ່າວແບບນັ້ນນະນະ ແບບເຂົາເລົ່າເລື່ອງແບບມັນເປັນຕາຢ້ານຫັ້ນນະ ແລ້ວເຮົາກໍອອກ ລາອອກ ມາສົ່ງບ່ອນເອື້ອຍເອງນັ້ນ ເອງບອກລາວວ່າເອງຊິກັບບ້ານ.
ຊິຈົບຄລິບກັນເດີບັດນີ້. ກະອັນນີ້ກະຄືປະສົບການຂອງຊຸມເພິ່ນທີ່ໄດ້ໄປຢູ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປທຳງານ ກະເກັ່ງເຕີບໄດ້ປີປາຍປີກວ່າ ແຕ່ຂ້ອຍເອງກະຍັງບໍ່ເຄີຍໄປດອກ ແຕ່ເກີດມາ ກະໄດ້ໄປທຳພາສປອດໄວ້ ອອກມາແລ້ວແຫຼະບັດກະ ແຕ່ກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ໄປຫຼືບໍ່ ເຮັດບັດແລ້ວກະຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍຈົບເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາສາມຄົນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ກະເບິດແລ້ວບໍ່ເລື່ອງໂຕ?
ຍັງບໍ່ເບິດ.
ຄັນຈະຟັງຕໍ່ກັບມືໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຍັງບໍ່ເບິດ.
ຂ້ອຍນະບໍ່ມີປະສົບການຫຼາຍ.
ຢ້ານມັນຄ່ຳທາງເມືອເພິ່ນກະພໍແລ້ວແນ່. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະໄປກ່ອນເດີ. ສະບາຍດີ.
ມື້ໜ້າຈະມາຕໍ່ <laughs> ມີຫຼາຍເລື່ອງ.